เออ เหนื่อย สองชั่วโมง กว่าสองชั่วโมงเศษๆจากตีนเขา ตามป้ายเขาระบุไว้ว่าประมาณเดินประมาณสองชั่วโมง แสดงว่าคนที่นี่นี่แข็งแรงนะหรือไม่เขาก็บอกตรงเป๊ะอย่างทุกที่ที่ไปเดินอย่างภูกระดึงเงี้ยบอกหกชั่วโมงเดินยิงสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย แต่ที่นี่ เป๊ะๆเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยใช้ได้เลยอากาศหนาวด้วย
ถึงยังครับถึงยัง
ยา ตอนนี้เรามาถึง ยอดของ เทือกเขา ไอยอดเนี้ยเขาเรียกอะไรล่ะ Preikestolen อะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่งอะ Preikestolen อ่า ยอดมันนี่ มันไม่ได้เป็นยอดหรอกมันเป็นหน้าผาที่ตัดที่ใหญ่มาก อยู่ข้างล่างตรงเนี้ยตอนนี้เราอยู่สูงกว่ามัน ลมแรงมาก
ไหนลอง
หนาว เนี่ย ลมแรงจริงๆเดี๋ยวจะยืนดูนะ ลมแรงมาก นี่นี่นี่คือหน้าผาตัด พูดถึง โอ้ยน้ำลายกระเด็น นะฮะ Piotrek, zrobić jakieś zdjęcie? ตอนนี้ ไอ้เป้มันบอกว่าให้ออกไป ตรงริมขอบผานะ แล้วก็
ตรงไหนครับ
แล้วก็ถ่ายเท้า
นี่เหรอครับ
มันคงบ้าไปแล้วอ่ะ ลมมันกระชากอ่ะมันไม่ได้แบบ โอ๊ย มันจะปลิวออกไปอ่ะ หนาวมากหนาวมาก อันนี้คิดว่าอุณหภูมิน่าจะ สี่ห้านะเพราะในเมืองมันกลางวันมันสิบต้นๆใช่ไหม บนยอดเขาสูงแต่ลมมันแรงไง นี่ถ้าเอาเปิดซิปออกมา ปิวแหว่ง โอ้
ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะโดนลมแรงก็ครั้งเนี้ย
อันนี้เป็น เป็นที่อะไรครับ
ที่หลบภัยครับ ลมแรงมาก หนาวมากด้วยอากาศเย็นมาก
เออ จะเอ อันนี้ก็เดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้สักพักหนึ่งก็ ตอนนี้ก็หกโมง เราเริ่มเดินกันจริงๆประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งนะใช่ไหม อ่าจริงๆมาถึงก็ประมาณห้าโมงครึ่งแหละ สิบเอ็ดโมงครึ่งห้าโมงก็หกชั่วโมง สามชั่วโมง ขึ้นสามลงสามโดยประมาณ แต่จริงๆเรา แวะถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรกันนะ ใช่ไหม ก็ ถามว่าเหนื่อยไหม ขาจะขาดอะตอนนี้ ขากูจะขาดให้ได้
Step นี่เหนื่อยไหมครับ
โอ้จริงๆแล้ว มันมีอีกหลายที่ที่ยากกว่านี้ ที่นี่เราก็เดินกัน ชิวๆอะ
แค่เริ่มต้นใช่ไหม
ตอนแรกเนี่ย ตั้งใจว่าอะไรนะ เดี๋ยววันนี้ทริปนี้
พรุ่งนี้
ขึ้นไปขึ้นไปเขาไอ้ผาตัดนี้ใช่ไหม แล้วพรุ่งนี้เราจะขึ้นอีกเส้นหนึ่งขึ้นเส้นนี้ อ่าไหนๆก็มาแล้วเอาให้คุ้มใช่ไหม นี่ดูวิวดูวิว คูล สวยจีจี แต่ว่าเราลองมาคิดดูแล้วเนี่ย ถ้าพรุ่งนี้เราเดินขึ้นอีกเนี่ย มัน เราไม่ได้รีแลกซ์อะฮะ เราควรจะแบบ เออเนี่ย ดูวิวสวยๆใช่ป่ะ จะมาเดินอะไรกันเยอะแยะ เออแค่นี้ก็โอเคแล้ว
โอเค โอเค เดี๋ยวเราต้องไปทำกับข้าวกันนะ
ใช่ เดี๋ยวนี้ทำกับข้าวกินกัน
โอเค
โอเค
Summer about uh forty forty
Oh, forty.
temperature
Oh, very high.
forty forty degrees
So,
Celsius.
so people, the Thai people, uh, like to sleep in the afternoon. Too, too high.
Um, no,
No.
no.
Because the, the, the weather, the temperature is very high. What is your major? Hello, Japanese people, what is your major?
วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะเดินทางกลับ ทำภารกิจให้ สืบศักดิ์เชี่ยวยานเรียบร้อย ในการเดินทริปนี้ เป็นการเดินที่สนุก ขอเชิญคุณสืบศักดิ์เข้ามาในในในกล้องหน่อยครับ ไม่อยากอยากจะถามคุณสืบศักดิ์ว่าขาเป็นยังไงครับ ขารวมตีนนะครับ
ถ้าถ้าไปโรงพยาบาลนี่หมอจับนอนโรงพยาบาลแน่นอน <laughs> เออ ปวดขามาก
ก็เป็นการเดินที่สนุกไหมครับ
สนุกมาก
แต่แต่โชคดีนะเมื่อวานนี้เราเดินแล้วไม่มีฝนเลย
ใช่โชคดีเพราะว่าถ้าเป็นวันนี้เนี่ย เหี้ยเลย <laughs> เดินยากเลยอะเพราะมันจะลื่นหินมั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 นไม่เขาเรียกอะไรอะหินมันเรียบอะนะ
หินมันไม่สากนะใช่
แล้วมันกลมอะมันกลมมันจะลื่นมาก
แล้วมันเป็นทางชันด้วย
ยากเลยอะ แล้วจะต้องใช้กำลังขาเยอะกว่าเดิมเยอะ
เยอะกว่านี้ การทรงตัว การระวังมากขึ้น แล้วจะทำให้ในการเดินทางเหนื่อยขึ้น
อืม อืมอืมอาจจะตายไปแล้วก็ได้
ถ้า อาจจะ มันอาจจะไม่ตายนะ อาจจะบาดเจ็บอยู่สามวันแล้วค่อยตาย
<laughs> ก็ยังมีเวลาให้เขียนพินัยกรรมนะ
โอเค
ได้
ใช่ แต่แต่เข้าไปแล้วเราได้เจอภาพแบบแบบความประทับใจ
ขอครึ่งหน้าพอนะ อือฮึ
นะ ขอขึ้นพิเศษอันนี้เราเรามีความประทับใจมากครับ
สวยสวยเฮ้ยเอ่อ ไม่รู้ได้ถ่ายไอ้แมปมันมาไหมที่มีพินปักอยู่อะได้ถ่ายมาปะ
ถ่ายครับ
ถ่ายวิดีโอนะ
ครับอ๋อไม่ได้ถ่าย
อ่า เออมันจะมีแผนที่โลกอยู่แล้วก็จะมีเป็นเข็มหมุด ไว้สำหรับนักท่องเที่ยวจากประเทศต่างๆปักเข้าไปในแผนที่
โอเค
ในในสแกนดิเนเวียนในยุโรปนี่แบบเยอะมาก พินจะเต็มไปหมดเลยอเมริกาก็พอมี
ประเทศไทยครับ
ประเทศไทยมีอยู่สี่ห้าพินเองมั้งรวมเราด้วยนะรวมเราแล้วนะ
รวมเรา
อ่าฮะ
ใช่
ก็มีไม่กี่คนที่ได้มาที่นี่ เจ๋ง
เราเป็นผู้พิชิตทะเลแหวกและแหกบ้านนะครับ
แหกตูด
<laughs> โอเคครับ
สวยมาก
แล้วเดี๋ยวเราจะพากันไปในทริปต่อไป เดี๋ยวจะ รอคุณสืบศักดิ์จะพาคุณสืบศักดิ์ไปขี่จักรยานเที่ยวในประเทศ norway
โอ้สบายสบาย <laughs> โอ้สบายนะขี่จักรยานนะ
ที่ฮาเกซุน เดี๋ยวขอ ขอพามันไปซ่อมขากับเท้ามันหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มการเดินทางใหม่
ฮะ ขาเกือบขาดอืม
แล้วจะมีเดี๋ยวอีกทริปหนึ่งสำหรับคุณสืบศักดิ์ในการขึ้นเขานะครับ
ใช่ อ่า
โอเคไหมครับ
โอโอเคสบาย
แต่ฉลอมกับธนานห้ามมาที่นี่นะครับ เพราะว่าจะโดนลมพัดปลิวตกภูเขาไปเลย
แน่นอนปิวแน่นอน
ขนาด
ชัวร์ๆเลย
เราสองคนยังต้องกอดคอกันถ่ายรูปเพราะถ้ามันจะพัดไปก็เอาให้เราไปสองคนเลย <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวต่อ
ครับ
จะพาเดินทางกลับไปที่พักก่อน
ครับ
โอเคนะโอเคครับ
ครับโอเคครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ฮาเดกอต
ฮาเดย์ goodbye
นี่ที่พูดถึงอากาศวันนี้นะครับ ฝนมันจะตกอย่างเงี้ย ตลอด การเดินก็จะลำบากขึ้น นี่ครับ คนที่จะพาเราไปเที่ยว norway
ปิดทริป ปิดทริปสำหรับการ เอ่อ adventure ของสอง กะเหรี่ยงชาวไทย ตอนนี้อยู่ที่รถบัสที่กำลังจะกลับเข้าเมืองสตาวังรถบัสตอนนี้อยู่ที่ใจกลางเมือง stavanger แต่กำลังจะเข้าบ้านเอ่อที่พักของเรา ก็ เป็นทริปที่โอเค สวยงามประทับใจหนึ่งทริป ทุกอย่างโอเค อากาศโอเค ที่เดินเขาโอเค จะมีก็วันนี้ที่ฝนตกทั้งวัน แต่มันก็เป็นเรื่องปกตินะ อันนี้ก็เราก็ ขึ้นรถเมล์กลับ แล้วก็ ขอปิดทริป การ trekking ภูเขา
ชื่ออะไร
อ่า ชื่อจำยากมากนะ Preikestolen
อืม เพกีสโต
Preikestolen อ่าฮะ
โอเค
โอเค
บายบาย
บ๊ายบาย